สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องโมมาวเล่หลังจากจบเกมที่ เอ็น อี ซี สามารถคว้าแชมป์ถ้วยจักรพรรดิได้อีกหนึ่งสมัยมาครองได้สำเร็จ แล้วแน่นอนนะครับว่าเพียวก็ได้ฉลองแชมป์แรก ร่วมทีมครั้งแรกได้ฉลองแชมป์กับทีมเลยสุดยอดสุดปังมากๆครับ ซึ่งหลังจากจบเกมแอดมินก็มีโมเมนต์ของเพื่อนซี้ เอ็น อี ซี มาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับ มากันที่เพียวโคกะกันอีกแล้ว คู่นี้มุ้งมิ้งกันมากๆเลยครับ ตอนนี้สนิทกันมากหลังจากจบเกมเราได้เห็นโมเมนต์น่ารักของเพียวกับโคกะอยู่เสมอเลย เช่นเดียวกับคลิปนี้ครับ นี่เลยครับโมเมนต์น่ารักของเพียวโคกะหลังจากจบเกม เพียวมีการอุ้มโคกะต่อหน้าต่อตาของตากล้องในลีกญี่ปุ่นเลยครับ นี่แหละครับความสนิทสนมความน่ารักของสองเพื่อนซี้ทีม เอ็น อี ซี ที่ต้องบอกเลยว่าสนิทสนมกันนับวันยิ่งสนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เราได้เห็นโมเมนต์น่ารัก ความน่ารักของทั้งสองคนแบบนี้ครับ ถือว่าเป็นดาวตบที่มีความสำคัญกับทีม เอ็น อี ซี ได้มีโอกาสดีมาอยู่ร่วมทีมเดียวกัน รวมพลังกันทำแต้มให้กับทีมสุดปังมากๆเลยครับคู่